สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะมาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ชุดตารางเด่นเนาะแอดลง2สูตรนะคะก็คือสูตร ชุดสายวิ่งรูดนะคะ แล้วก็ชุดตารางเด่นนี้ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ ชุดนี้ก็จะคัดมาจาก ชุดสายวิ่งรูดอีกทีนึงเนาะพี่ๆจ๋า ก่อนไปรับชมตัวใหม่เราจะมาดูผลสรุปของวันที่ 19 กันนะคะ วันที่ 19 นะคะ วันที่ 19 นะคะ ผลที่ออก 6 ตัวก็คือ 3 6 9 4 4 5 นะคะเดี๋ยวเรามาดูตารางกันในหลัก 3 3 แอดมานะคะ 6 มานะคะ 9 มาเนาะ4 5 4 กับ 5 ไม่มาทีนี้มาดูนะคะแอดก็สรุปทั้ง 6 ตัว 5 ตัว 4 ตัวเนาะ3 ตัวบนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าล่างแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะพี่ๆจ๋า ล่างของ 6 ตัวนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นทางสปป.ลาวเนาะแล้วก็ ทางไทยบางพื้นที่นะคะ 3 6 3 6 เข้าตารางนะคะพี่ๆจ๋าอันนี้มาตารางเด้อตัวที่แอดเจาะไม่มีนะคะ ส่วนล่างของ 5 ตัวนะคะก็คือ 69 69 ก็มาในตารางเช่นกันนะคะ ส่วนล่างของ 4 ตัวก็คือ 94 94 แอดมี 49 มาในชุดกันนะคะ มาในชุดกัน ส่วนบนนะคะ 45 แอดหลุดไปเนาะอันนี้หลุดไปนะคะ มาล่างของ 6 ตัว 5 ตัวแล้วก็ 4 ตัวนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทางช่องใหญ่นะคะช่องใหญ่แอดก็จะลงแค่ฮานอยเนาะช่องสาวหวึงพารวยนะคะ ลงแค่ฮานอยช่องนี้ก็จะลงแค่ลาวนะคะลาวพัฒนาเนาะ ใจอยากลงลาวสตาร์ลาวอะไรให้ด้วยเด้อพี่ๆจ๋าหน้าช่องแต่นุ่งด้วยทำงานไปด้วยเนาะไม่มีเวลานะคะถ้าใครสนใจก็ติดตามใน ห้องสาววึงนะคะ อันนี้ก็คือห้องพนิดาเนาะแอดไลน์ได้เลยนะคะแอดให้ฟรีนะ ในห้องนี้แอดจะให้แค่นอยไทยลาวนะคะ หรือใครอยาก ตามหุ้นนะคะ ตามหุ้นเชิญที่ห้องใหญ่เนาะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่ๆจ๋า ทีนี้เรามาดูตารางเด่นกัน ตารางเด่นของแอดมีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตารางเด่นของแอดนะคะ ก็จะมี2 7 9 9 หรือ 6 นะคะพี่ๆจ๋า9 หรือ 6 เนาะ ไม่ชอบ 9 ก็กลับหัวเป็น 6 เด้อ 3 1 0 นะคะ ระวัง 4 นะคะพี่ๆจ๋าระวัง 4 เนาะแอดรอบนี้แอดขอเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะ สำหรับเด่นดุดของแอดก็คือ 9 กับ 2 เด่นของแอดก็คือ 9 กับ 2 นะคะ มาดูกันว่า 9 มีตัวไหนกันบ้าง สำหรับในหลัก 9 นะคะแอดก็จะมี 90 92 93 97 นะคะ พี่ๆท่านไหนไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้จับในตารางนะคะ 3 ตัวก็เช่นกันเนาะ3 ตัวแอดไปจับให้ในกลุ่มนะคะ ส่วน เด่นที่ 2 เด่นที่ 2 แอดก็จะมี 2 1 2 3 2 4 2 7 นะคะเดี๋ยวเรามาดู ชุดกันเนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับแนวทางในชุดกัน แนวทางตัวเลขอาจจะหลายตัวนะคะแต่ว่าแอดก็เน้นไปที่6คู่เนาะพี่ๆจ๋า ชุดกันนะคะแอดก็จะมี 4 3 9 8 0 7แล้วก็17นะคะ อย่าลืมเด้อการเบิ้ลเรา22กับ99นะคะการเบิ้ล22กับ99เดี๋ยวเขียนสายเบิ้ลให้ก่อน สายเบิ้ลของเรานะคะ22ตัวเด่น99แต่ว่ารอบนี้แอดมีมาเพิ่มตัวหนึ่งนะคะก็คือ11สำหรับสายเบิ้ลนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะในหลัก9เน้นไปที่92ถ้าบ่มัก92ก็กลับหัวเป็น62เนาะพี่จ๋า97หรือ67ส่วนหลัก2นะคะแอดเน้นไปที่23 27ทีนี้แนวทางในชุดกัน สำหรับแนวทางในชุดกันนะคะ 07 นะคะ 98 หรือ 68 เนาะ ชื่นชอบเหมือนแอดก็จดไว้นะคะพี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยแล้วกันนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ